วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เหมือนการเป็นนัดผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายนะครับก็เหมือนเออ ผู้ปกครองนะคนครอบครัวทั้งสองฝ่ายน้องทั้งสองฝ่ายมาเจอกันนะครับก็ คือมันเป็นผมว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ดี หลังจากมีการสู่ขอแล้วก็คืออยากให้ ผู้ใหญ่ทั้งครอบผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มาเจอกันว่าผู้ปกครองเอ้ยพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีการนัดแนะหรือว่ากล่าวแจ้งให้ทราบว่าความเป็นไปได้ในใน ใน การแต่งงานจะจัดอะไรยังไงก็คือพอยก็คือเหมือนนั่งกินข้าว รับคำอวยพรจาก ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับอืม
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานแต่งจะจัดยังไง
จริงๆยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุย detail คุยแค่ลักษณะทีมงานแต่ว่าผมรอฤกษ์อยู่แล้วก็ เอ่อ ต้องต้องดูคิวของคุณเพชรด้วยว่า เราเรากำลังเอาปฏิทินคิวงานของปีหน้ามากางกันนะครับว่าช่วงไหนซีเรียสสุด แล้วของเขาที่เขาต้องบินไปต่างประเทศช่วงไหนที่ เราซีเรียสสุดแล้วก็เอาฤกษ์เอาเอาช่วงที่เรา gap ว่างหรือเหมาะสมเนี่ยค่อยไปดูฤกษ์อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะเวลาเราบวชเรายังดูฤกษ์ฤกษ์สึกก็ก็ดูอะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็แบบคือคุณเพชรเขาอาจจะแล้วแต่ผมว่าขอขอลองไปดูหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็เอาฤกษ์สะดวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
ไว้เป็นปีหน้าไหมคะภายในปีหน้า
ใช่ปีหน้าปีปีนี้ไม่ทันจริงๆครับปีนี้ไม่ทัน
แสดงว่าไม่ทันเริ่มจัดงานแต่งแน่นอน
ใช่ครับใช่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 
ว่าที่เจ้าสาวเป็นไงบ้างฮะ
ผมว่า เอ่อ ผมรู้สึกว่ามัน เราทั้งคู่มีความสุขกันดีนะครับมีความสุขกันมากๆคือ คือจริงๆผมว่าช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือ น่าจะเป็นช่วงที่เราอยู่ปารีสกัน เพราะว่าผมมันกุมความลับมันเกือบทั้งปีหลังจากที่เจอพี่ๆสื่อตั้งแต่ต้นปีว่า ว่าคนนี้ไหมเราตอบแล้วแล้วเรามันเป็นช่วงที่เราเก็บหอมรอมริบหรือว่า plan งานทั้งหมดว่าเมื่อเราขอผู้หญิงคนนี้แล้วเราต้องดำเนินด้วยกันอย่างไรบ้างแล้ววันนั้นมันเหมือน เป็นช่วงกุมความลับเยอะแล้วพอ มันผ่านพ้นไปอะครับมันก็มันมันเหมือนสถานะเราเปลี่ยนผมรู้สึกได้ว่าเออเขา เขามีความสุขมากๆสังเกตว่า คนรอบตัวเขาชอบบอกว่าเขาชอบพยายามกวัดโชว์ยกไม้ยกมือตลอดเหมือนเขารู้สึกเขาภูมิใจมากกับกับแหวนที่เขาได้แล้วรู้สึกว่าเขาดีใจเขาชอบมันมากเราก็รู้สึกเออเขามีความสุขทุกวันเลยเลยครับ
งั้นพี่ขอย้อนไป moment ตอนขอเขาแต่งงานหน่อยเป็นไงบ้างก่อนตอนนั้นจังหวะเวลานั้น
เอาจริงๆผมตื่นเต้นมากที่สุดครับเพราะว่า เออเราเดินทางกันมาสิบกว่าวันแล้วครับแล้วก็ทำตัวปกติแต่เรารู้ว่าวันนี้คือวันที่เราจะขอ เขาไม่รู้เราก็ เราก็ไปกินข้าวมันช่วงวันเกิดผมพอดีครับเขาก็พาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เรา เราเข้าไปที่บ้านคุณยายเขาเราก็คุณยายเขาไม่อยู่เพราะเราเตรียมกับคุณยายว่าเราจะคุยกับกับเขาสองต่อสองอะไรเงี้ยพอจังหวะที่จะเริ่มคุยเนี่ยผมก็ ลืมไปหมดเลยว่าผมต้องพูดอะไรครับ แล้วอยู่ดีมันก็เป็นความแบบตื้นตันเพราะเรารู้สึกแบบ เอ่อมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับ พอเราจังหวะหยิบแหวนเราก็น้ำตาคลอเขาก็ตกใจเขาถามว่านี่จริงหรือเปล่าอะไรอะไรอะจริงพี่ฌอห์ณแบบ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยครับผมก็บอกเออก็ขออนุญาต เป็นสามีเราได้ไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเรียกเขาเราตลอดอย่างเงี้ยครับ สามีเราเหมือนผมเรียกพี่ว่า เรากินข้าวยังอะไรเงี้ยเออตอนนี้เราอยู่ไหนอย่างเงี้ยผมผมเรียกเขาอย่างนั้นเขาก็เลยแบบ โอเคอะไรเงี้ยครับมันก็ต่างคนก็น้ำตาก็ลื้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็ <laughs> ก็เขินเขินพูดแล้วก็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 ยังคิดถึงวันนั้นก็ มันมันเป็นวันที่ผมรู้สึกมัน มันมันเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนชีวิตแต่ว่าอบอวลไปด้วยความสุขคือมันก็เซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งคือจังหวะที่ทุกคนเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาล้อมในห้องรับแขก เขาก็ยิ่งร้องไห้ก็คือกิมมิคของผมก็คือ การขอของเขาคือที่นี้เป็นที่ที่เขาเติบโตครับเขาเติบโตที่ปารีสเขาทำงานที่ปารีสมา ยาวนานมากๆแล้วผมรู้สึกว่าที่ที่เนี้ยทำให้เขา เป็นเชฟเขามาได้เยอะขนาดนี้ผมก็รู้สึกว่าแบบมันคงดีถ้าเราจะเริ่มต้นชีวิตของเราในที่ที่มันทำให้เขาเติบโตมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมชอบเออเราวางแผนไหม
คิดคิดผมผมผมรู้สึกว่า เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วผู้หญิงจะมีโอกาสขอเอ่อถูกขอแต่งงานแค่ครั้งเดียวและครั้งนั้นเราต้องเล่าไปอีกหลายยี่สิบสามสิบปี มันควรจะเป็นมี มันควรจะเป็น เป็นเรื่องราวที่เราและเขาต่างรู้กันดีอะครับว่าว่ามันมีความหมายแค่ไหนแล้วผมรู้สึกได้ว่าเขา เคยเคยแอบถามมาก่อนแล้วว่าแบบถ้าชอบดูเราเราดูหนังฉากแต่งงานขอแต่งงานอ่ะเขาก็เคยบอกว่า เรื่องเนี้ยฉากที่ขอในบ้านเขาชอบสุดเพราะรู้สึกว่ามันสุดท้ายมันเป็นเรื่องของเราสองคนเราอยากอยู่ฟังกันให้ชัดอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกเขาเขาชอบแบบนี้เราก็เลยจำมาตลอดว่าเราจะขอแบบนี้แล้วเราก็คิดว่าที่ที่เนี่ยเป็นที่ที่เขาเล่าให้ผมฟังอยู่เสมอแล้วผมไม่เคยยังไม่มีโอกาสได้ไปปารีสกับเขา ก็เลยสร้างกิมมิคว่าแบบให้เขาพาเที่ยว แล้วก็ขอเขาที่นั่นผมรู้สึกว่ามันก็พอเหมาะพอเจาะอะไรเงี้ยครับ
ทำไมฌอห์ณเป็นคนให้รายละเอียดเรื่องพวกนี้เยอะจังเลยแล้วเดี๋ยวตอนแต่งงานจะยากกว่านี้ไหม
<laughs> ก็เหมือนไปสร้างมาตรฐานไว้ ไม่เอาผมรู้สึกว่าแบบคุณคุณเขาก็ เป็นคนชอบรายละเอียด แล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นครั้งเดียวอะครับครั้งเดียวจริงๆคือมันไม่ควรมีหลายครั้งอะเนาะมันคือครั้งเดียวของผมและครั้งเดียวของเขาแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เราอยากให้เขา happy ที่สุด ผมว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ยังพูดกับผมว่าชีวิตของเราเปลี่ยนคือวันที่เราสู่ขอ วันที่เราขอ เพราะหลังจากนั้นมันคือพิธีการ ฉะนั้น moment ที่เรารู้กันอยู่สองคนมากที่สุดคือขอ ฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าเออผมก็อยากให้เป็น moment ที่เขาชอบที่สุดแล้วผมก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย
พี่ชอบค่ะอีกนิดนึงบอกว่าเราแบบว่าถึงจุดที่แบบต้องขอหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไงคะแบบว่าเนี่ยแหละเราต้องเปลี่ยน
แผนฮะเตรียม
part หนึ่งของชีวิตแล้ว
อืม คบกับเขามาไม่มีความสงสัยอะครับ ไม่มีความคำถาม มีแค่คิดเสมอว่า เอออยากอยู่กับเขามากๆ อยากให้เกียรติเขาอยากให้ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง การแต่งงานมันคือการสร้างครอบครัว ฉะนั้นแน่นอนเราอยากสร้างครอบครัวของเขา เราอยากให้เกียรติเขาที่ไปไหนด้วยการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีสถานะที่ ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด แล้วผมรู้สึกว่าเออมันคงเป็นความโชคดีของผมมาก ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นแม่ของลูกผมอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่าแบบเออ ก็อยากให้เขาเป็นภรรยาของเรา มันคิดไม่เยอะเลยครับ ตั้งใจเก็บเงินรู้ตั้งแต่ เป็นแฟนกัน แล้วก็ตั้งใจอย่างเดียวว่า จะเก็บหอมรอมริบแล้วก็ จะขอเขาในวันที่พร้อมที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการที่สุด